โอเค part ที่สี่นะผม มา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเซ่ โอ้ ดูเหมือนนายจะรักการวิ่งนะ นายชอบรักการวิ่งไหมล่ะ ใช่ครับ โอ้ ฉันก็เหมือนกันนะ โอ้ ฉันวิ่งได้สองนาที แล้วก็กี่ห้าสิบหกวิอ่ะ โอ้ ฉันอยากจะให้รองเท้าวิ่งกับนายอะนะ เอาไปสิ นาย ฉันต้องการให้นายอ่ะ คุณได้รองเท้าวิ่งแล้ว เพียงแค่กดชิปด้านซ้ายของคีย์บอร์ดของนายนะ ทุกครั้งที่ใช้อ่ะ อ๋อ แล้วก็ ถ้านายอยากจะ stealth แล้วก็ นายก็เปลี่ยนโหมดตรงอ่า option ได้นะ เออ ลองพยายามไปกับฉันสิ อ้า เออ เอาอีกแล้ว เฮียอะไรวะเนี่ย โอเคมา เราก็หา หาของแล้วผม โอเค สิบแซกไปครับผม เทรนเนอร์ เดี๋ยวค่อยเก็บเลเวลก็ได้ ไอ้ตรงหินนี่ยังคอไม่ได้นะตอนนี้ อันนี้มิ้นโล่งครับผม อ่า แต่ตอนนี้สู้ไม่ ตอนนี้ต้องสู้ครับผมตรงนี้ อืม เดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ fighting ใช่ป่ะ เราต้องใช้เพนกวิน โอ้ ฉันไม่เคยเจอที่ไหน เทรนเนอร์ที่ไหนมาก่อนเลยอ่ะ นายคงไม่รังเกียจใช่ไหม โอเค แต่สู้ไปละเรียบร้อย เมื่อกี้เสียงดังนะครับ ขออภัย โอเค แล้วก็ไม่สู้ครับผม สู้เสร็จแล้วล่ะ โอ้ อ่ะ นี่โรลันนะผม ผมก็กลายร่างมาแล้วแหละ สู้มาสักพักหนึ่ง แล้วก็ช่วงระหว่างตัดนะครับ ผมก็ได้อีบุยมาแล้วครับผม จีรีเปลเลยครับ รีบอีบุยนี่ต้องไปตั้งค่า modify ใน Discord นะครับผม ใช่ แล้วก็ผมก็จับ ไอ้เจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับผม เนี่ยครับ นี่คืออีบุยที่ได้มาจากไอ้ตะลุงคนนั้นนะผม เออ ต้องไปตั้งค่า modify ใน Discord นะ มันมีวิธีอยู่ พิมพ์หาใน YouTube เอานะผม อันนี้ Shadow อันนี้เป็นงัดยันนะผม ไว้เพิ่มพลังโจมตีธาตุผี ซึ่งเอามา <laughs> ไม่ได้ใช้หรอก กะลากะลาก็จับตอนกลางวันนะผม รีเปลหมดนะครับ โอ้ สุสานเก่าอะนะ มันมีเรื่องที่น่ากลัวนะ นายต้องระวังตัวนะ มันอาจจะน่ากลัวได้ โอเคครับมีโล่งครับผมเดินไปครับผมเดินไปนะครับ ตรงนี้เออสู้หรือยังวะ สู้ละโอเคจด refill เลยแล้วกัน <laughs> สู้แล้วสู้แล้วสู้แล้ว ในระหว่างตัดผมก็เก็บเลเวลกันละกันละเรียบร้อยแล้วผมคาระคาระไม่ใช่กันละกันละถ้ากันละกันละมันร่างสอง แต่เนี้ยแต่ตอนเนี้ย เราต้องเอ่อเอาเซตนี้แหละอืม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจอกับเฮ้เดี๋ยวก่อนสิ โอ้ในที่สุดฉันก็เจอนายแล้วนะ โอ้นายไปเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เออยังไงก็เถอะเรามาสู้กันดีกว่า เพราะว่าฉันได้ S แบท มาแล้วฉันรู้สึกว่าโปเกมอนของฉันน่ะน่าจะแข็งแรงแล้วแหละมา มา เออผมจะเพิ่มเสียงนะ อ่าอีบุยต้องใช้ double click หนึ่ง ไม่ต้องเล่นนะครับ เรียบร้อย เอ่อมันเอาไอ้ม้า ม้าก็ต้องเจอดิน ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้แหละ เนี่ยผมจับมาเพื่อการนี้แหละ ไปเลยครับโบนครับ อืมนี่ชาร์จพลังสินะ ตบเลยครับ หัวแบะเรียบร้อย ไม่ติดชานะผมไม่ต้องกลัวครับ นิโนรันตัวผู้ มึงเพิ่งจะมึงยังล่างหนึ่งอยู่เลยอ่ะผมล่างสองแล้วอะ อ่ะจิกไม่เป็นไร อ่ะแม่งหลบได้ครับ นั่นแหละโบนคลับมันไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ ต้องโบนมุมแมลงครับผมเฮ้ยมันยิงเข็มพิษไม่ติดพิษครับตบมันเลยครับผม ติดพิษไหม ไม่ติดครับผมเรียบร้อย โอ้นายยังคงเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งสินะได้เงินมาแล้วครับ โอ้ไอเบสซิตี้เนี่ยมันน่าอยู่นะ ที่นั่นมีโปเกมอนยิมด้วยแหละ เราควรจะไป ถามพวกเขาก่อน แล้วก็เรื่อง อีคิปด้วยนะ เออฉันต้องไป ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ฉันต้องไปฮิวอ่ะแล้วเจอกันนะ เออเจอกัน ไปเลยครับ อ่าตรงนี้ไม่มีอะไร มีของไม่นายอ่ะ โอ้ไม่มีอ่ะ แต่ว่าที่เมืองเบซิตี้อ่ะนะ มันน่าอยู่มีภูเขาไฟด้วยนะ อืม โอเค โอเค ภูเขาไฟใช่ไหม น่าสนใจดี ภูเขาไฟเป็นยิมได้ด้วยอ่ะ ยูริคุง ทางนี้ ขอแนะนำที่รู้จักนะ นี่คือหัวหน้ายิมของที่นี่ เอ่อ บีเดอร์ ยิมอ่ะนะ ฉันแค่เข้ามาสำรวจในเมืองนี้นิดหน่อยอ่ะ แล้ว แล้วฉันก็เจอเขาอ่ะ เออ ถ้าโอเคแล้วเราก็เราอาจจะอยู่ที่นี่เพื่อที่จะ challenge ยิมอ่ะนะ โอ้ ขอโทษทีนะ ตอนนี้ยิมปิดอ่ะ อะไรนะ ใช่ มันมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่อ่ะนะ มันมีกลุ่มคนหนึ่งซึ่งน่าจะรู้จักกันก็คือ อีคลิปเนี่ย มันมาที่ยิมของฉัน แล้วมันก็ขโมยของฉันไปอ่ะนะ มันขโมยของของของคุณเหรอ ใช่แล้ว มันคือ Red Orb ยังไงล่ะ Red Orb นะ มันเป็นของตระกูลของฉันน่ะ ครอบครัวของฉัน เมื่อนานมาแล้ว ผู้คนของฉันได้ เอ่อ อาศัยหมู่บ้านนี้แล้วก็พบเจอ Red Orb ที่ภูเขาไฟอ่ะนะ เอ่อ ตำนานมันเล่าขายกันว่า Red Orb เนี่ยมันใช้ปลุกโปเกมอนที่อยู่ในภูเขาไฟนั่นน่ะนะ โปเกมอนนั้นมันทรงพลังมาก ซึ่งมากพอที่จะทำให้ภูเขาไฟนี้ระเบิดได้ ฉันก็ไม่รู้เรื่อง อ่า เรื่องนี้ความจริงสักเท่าไหร่นะ ว่ามันจะทำลายถึงขั้นทำลายภูมิประเทศโลเลียได้อะ ไม่คิดว่าไอ้ทีม อีคลิปเนี่ยมันจะทำเช่นนั้นนะ แต่ฉันเริ่มจะเชื่อแล้วว่าที่นั่นน่ะมันมีโปเกมอนในตำนาน อ๋อ แล้วฉันก็รู้มากกว่านี้นะ ว่าไอ้ตัวนั้นมันอยู่ในยิมด้วยแหละ อยู่ในคง ถ้าไอ้ทีม อีคลิป ของนายมันอยู่ที่นี่แล้วเราก็ เราต้องไปดูให้ ให้แน่ใจแล้วแหละ ใช่ ที่ อีคลิป มันมาเป็นกลุ่มเลย แล้วมันก็จะไม่หยุดด้วย แล้วก็ไม่หยุดนายด้วย เออ แล้วพอจะรู้ไหมว่าพวกมันไปไหนอ่ะ ตรงนั้นไง ตรงถนนหมายเลขหกอ่ะ ที่ถนนหมายเลขหกนะ มันจะเลี้ยวไป เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็เจอภูเขาไฟเลย ไงก็เหอะ ก็ระวังตัวด้วยล่ะ หลังจาก เออเราเคลียร์ทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวผมไปฮิวโปเกมอนก่อนนะ ยูริคุง นายไปข้างหน้าก่อนเลยนะ ไปเจอทีวีคลิป แล้วก็ แล้วเจอกันนะ โอเค ก็คือเราต้องไปจัดการทีมวิกฤตก่อน หัวหน้ายิมคนนี้จะได้กลับมาสู้ยิมกับเรานะผม ตรงนี้มีชราโคครับผม เอาไว้เพิ่มธาตุไฟ ซึ่ง ไม่อะ ซื้อ diamond ดีกว่า เฟี้ยวกว่าเยอะ เออ diamond น่าจะอยู่ประมาณเมืองหลังๆนะ แต่ผมจำไม่ได้ละ diamond มันอยู่เมืองไหนนะครับ เราก็เดินสำรวจรอบเมืองกันก่อนนะครับผม ไม่มีมินนะครับผม โอเค คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะครับผม เดี๋ยว ขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนก่อนนะครับ